รู้หรือไม่ว่า จักรวาลของเรากำลังขยายตัวอยู่ตลอดเวลา และอาจไม่มีวันหยุดลงเลย แนวคิดนี้ฟังดูเป็นเรื่องไกลตัวและแทบจะจินตนาการไม่ออกสำหรับคนทั่วไป เรามักมองจักรวาลเป็นฉากหลังขนาดใหญ่ที่นิ่งสงบ ดาวฤกษ์และกาแล็กซีดูเหมือนอยู่ที่เดิมมาตลอดหลายพันปี แต่ความจริงที่วิทยาศาสตร์ค้นพบ กลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง จักรวาลไม่ได้อยู่นิ่ง มันกำลังเติบโต ยืดขยาย และเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดทุกวินาที กาแล็กซีทุกแห่งที่นักดาราศาสตร์สังเกตได้กำลังเคลื่อนที่ห่างออกไปจากเรา และไม่ใช่แค่เคลื่อนที่ธรรมดา ยิ่งกาแล็กซีนั้นอยู่ไกลมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งถอยออกไปเร็วขึ้นเท่านั้น การค้นพบง่ายๆข้อนี้ กลับพลิกโฉมความเข้าใจของมนุษย์เกี่ยวกับอวกาศ ระยะทาง และแม้แต่เวลาไปอย่างสิ้นเชิง เพื่อจะเข้าใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ เราต้องตั้งคำถามสำคัญก่อนว่า การที่จักรวาลขยายตัวหมายความว่าอย่างไร มันไม่ได้หมายความว่ากาแล็กซีกำลังบินฝ่าอวกาศออกไป เหมือนเศษซากจากการระเบิด และไม่ได้หมายความว่ามีจุดศูนย์กลางแห่งหนึ่งที่ทุกอย่างเคลื่อนออกมาจากจุดนั้น ความจริงกลับแปลกกว่านั้นมาก สิ่งที่กำลังขยายตัวคืออวกาศเอง โครงสร้างพื้นฐานของจักรวาลกำลังถูกยืดออก และกาแล็กซีต่างๆ ก็ถูกพาให้ห่างออกจากกันไปพร้อมกับการยืดตัวนั้น ภาพเปรียบเทียบที่ช่วยให้เข้าใจได้ง่าย คือการวาดจุดเล็กๆ บนผิวลูกโป่ง เมื่อเราสูบลมเข้าไป ลูกโป่งจะขยายตัว จุดทุกจุดจะถอยห่างจากกัน ไม่มีจุดใดเป็นศูนย์กลางของการขยาย จากมุมมองของจุดใดจุดหนึ่ง จุดอื่นทั้งหมดจะดูเหมือนกำลังเคลื่อนที่ออกไป จักรวาลของเราก็ทำงานในลักษณะเดียวกัน แต่เป็นการขยายตัวใน 3 มิติ การค้นพบนี้เริ่มต้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เมื่อนักดาราศาสตร์สังเกตว่าแสงจากกาแล็กซีที่อยู่ไกล มีการเลื่อนไปทางสีแดงของสเปกตรัม ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า redshift ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคลื่นแสงถูกยืดออก เนื่องจากแหล่งกำเนิดกำลังเคลื่อนที่ห่างออกไป เมื่อรวบรวมข้อมูลจำนวนมากเข้าไว้ด้วยกัน รูปแบบที่ชัดเจนก็ปรากฏขึ้น ระยะทางและความเร็วมีความสัมพันธ์กันโดยตรง ยิ่งกาแล็กซีอยู่ไกลมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งถอยออกไปเร็วมากเท่านั้น ความสัมพันธ์นี้ถูกเรียกว่ากฎของฮับเบิล และมันกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นแรกที่บ่งบอกว่าจักรวาลกำลังขยายตัว การขยายตัวนี้นำไปสู่ข้อสรุปที่ยิ่งใหญ่ หากเราย้อนเวลากลับไปไกลพอ จักรวาลในอดีตต้องมีขนาดเล็กกว่า ร้อนกว่า และหนาแน่นกว่าปัจจุบันอย่างมาก แนวคิดนี้นำไปสู่ทฤษฎีกำเนิดจักรวาล หรือ Big Bang บิกแบงไม่ใช่การระเบิดในอวกาศ แต่เป็นการขยายตัวของอวกาศเอง ทุกสสาร พลังงาน และกาลอวกาศ เคยอยู่ในสภาวะที่ร้อนจัดและหนาแน่นอย่างยิ่ง จากนั้นอวกาศก็เริ่มขยายตัวออกมา และที่สำคัญคือ การขยายตัวนั้นไม่เคยหยุดลงเลย ในช่วงหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์เคยคิดว่าการขยายตัวของจักรวาลน่าจะชะลอลง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของสสารทั้งหมดควรจะดึงทุกอย่างเข้าหากัน แต่การค้นพบในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 กลับทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจ การสังเกตซูเปอร์โนวาที่อยู่ไกลมากแสดงให้เห็นว่าการขยายตัวของจักรวาลกำลังเร่งขึ้น มีบางสิ่งกำลังผลักจักรวาลออกจากกัน พลังลึกลับนี้ถูกเรียกว่าพลังงานดำ พลังงานดำคือหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฟิสิกส์สมัยใหม่ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แต่เราสามารถเห็นผลกระทบของมันได้ มันทำหน้าที่เหมือนแรงดันที่ฝังอยู่ในอวกาศเอง ผลักทุกสิ่งให้ห่างออกจากกัน ในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพลังงานดำคิดเป็นประมาณ 70% ของพลังงานทั้งหมดในจักรวาล ส่วนสสารทั้งปกติและสสารดำรวมกันมีสัดส่วนน้อยกว่ามาก นั่นหมายความว่าเมื่อเวลาผ่านไป การขยายตัวของจักรวาลจะไม่เพียงดำเนินต่อไป แต่จะยิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรสำหรับอนาคตของจักรวาล ในอนาคตอันไกล กาแล็กซีที่อยู่นอกกลุ่มกาแล็กซีท้องถิ่นของเรา จะถอยออกไปไกลจนแสงจากพวกมันไม่มีวันเดินทางมาถึงเราได้อีกต่อไป พวกมันจะข้ามขอบฟ้าจักรวาลและหายไปจากการสังเกตของเราอย่างถาวร ท้องฟ้ายามค่ำคืนจะมืดลงเรื่อยๆ ดาวฤกษ์ภายในกาแล็กซีจะยังส่องสว่างอยู่ได้อีกหลายพันล้านปี แต่ในที่สุด การก่อเนื้อดาวใหม่จะชะลอลงและหยุดลง กาแล็กซีจะค่อยๆ แก่ชรา ดาวจะดับลง เหลือเพียงดาวแคระดำ ดาวนิวตรอน และหลุมดำ ล่องลอยอยู่ในจักรวาลที่ขยายกว้างออกอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่ออวกาศยืดออกมากขึ้น พลังงานหลงเหลือจากบิกแบงที่เรียกว่ารังสีไมโครเวฟพื้นฐานของจักรวาล จะอ่อนลงและเย็นลงเรื่อยๆ จักรวาลจะเข้าใกล้สภาวะที่หนาวเย็น ว่างเปล่า และไร้ความเคลื่อนไหว ภาพอนาคตนี้ถูกเรียกว่าความตายจากความร้อน ไม่ใช่เพราะจักรวาลร้อนขึ้น แต่เพราะพลังงานที่ใช้งานได้ค่อยๆ หมดไป ความแตกต่างของอุณหภูมิลดลง กระบวนการที่ต้องอาศัยพลังงานจะช้าลง และในที่สุดก็หยุดลง เวลาไม่ได้หยุดเดิน แต่การเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายจะเกิดขึ้นน้อยลงเรื่อยๆ บางทฤษฎีเสนอจุดจบที่รุนแรงกว่า ในสถานการณ์ที่เรียกว่า Big Rip พลังงานดำจะทรงพลังมากขึ้นจนเอาชนะทุกแรง กาแล็กซีจะแตกสลาย ดาวจะถูกฉีกออกจากวงโคจร แพลเน็ต อะตอม และแม้แต่โครงสร้างของกาลอวกาศเองก็อาจถูกฉีกขาด อีกสถานการณ์หนึ่งคือ จักรวาลจะขยายตัวต่อไปตลอดกาลแต่ด้วยจังหวะที่สงบกว่า นำไปสู่จักรวาลที่เย็น มืด และเงียบสงัดอย่างถาวร ผลสุดท้ายจะเป็นแบบไหน ขึ้นอยู่กับธรรมชาติที่แท้จริงของพลังงานดำ ซึ่งเรายังคงพยายามทำความเข้าใจอยู่จนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือ การขยายตัวทั้งหมดนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราเลย ระบบสุริยะยังคงถูกยึดไว้ด้วยแรงโน้มถ่วง อะตอมยังคงยึดติดกันด้วยแรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงเหล่านี้แข็งแกร่งกว่าการยืดตัวของอวกาศในระดับเล็กอย่างมหาศาล การขยายตัวจะเห็นผลชัดเจนก็ต่อเมื่อพิจารณาในระดับจักรวาล ระหว่างกาแล็กซีที่ห่างกันหลายล้านหรือหลายพันล้านปี นี่คือเหตุผลที่กาแล็กซีเองไม่ขยายตัว แต่เป็นอวกาศระหว่างกาแล็กซีที่กำลังขยายตัว ในความเป็นจริง จักรวาลกำลังใหญ่ขึ้นทุกวินาที โดยที่ทุกอย่างรอบตัวเราดูเหมือนไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลยแม้แต่น้อย การขยายตัวของจักรวาลยังท้าทายความเข้าใจเรื่องเวลาและการสังเกต เมื่อเรามองไปยังกาแล็กซีที่อยู่ไกล เรากำลังมองย้อนกลับไปในอดีต แสงจากพวกมันใช้เวลาเดินทางมาถึงเราหลายล้านหรือหลายพันล้านปี ยิ่งมองไกลเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเห็นอดีตไกลขึ้นเท่านั้น ด้วยการสังเกตจักรวาลในระยะทางต่างๆ นักดาราศาสตร์สามารถร้อยเรียงประวัติศาสตร์จักรวาล และติดตามว่าการขยายตัวเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา แม้จะมีการศึกษามาหลายศตวรรษ คำถามสำคัญจำนวนมากยังคงไร้คำตอบ ทำไมพลังงานดำจึงมีอยู่ ทำไมมันจึงมีค่าตามที่เราวัดได้ และมันจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตหรือไม่ การที่จักรวาลขยายตัวแบบไม่หยุดนี้ ไม่ใช่แค่ข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ แต่มันคือคำอธิบายพื้นฐานของความเป็นจริง อวกาศไม่ใช่สิ่งนิ่งเฉย จักรวาลไม่ได้คงที่ และทุกสิ่งมีอดีต ปัจจุบัน และอนาคตที่ถูกกำหนดโดยพลังที่เรายังเข้าใจไม่หมด ทุกวินาทีกาแล็กซีถอยห่างกัน ทุกช่วงเวลาขนาดของจักรวาลเพิ่มขึ้น และในขณะเดียวกัน จากมุมมองเล็กๆ บนโลก ท้องฟ้ากลับดูสงบและไม่เปลี่ยนแปลง ความขัดแย้งระหว่างประสบการณ์ของมนุษย์กับความจริงระดับจักรวาลนี้เอง ที่ทำให้เรื่องการขยายตัวของจักรวาลน่าทึ่งอย่างยิ่ง เรากำลังอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ค่อยๆ ยืดขยายตัวเองออกอย่างเงียบงับและไม่หยุดยั้ง และมันได้ทำเช่นนี้มาแล้วเกือบ 14,000 ล้านปี ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณมองจักรวาลแตกต่างออกไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องรู้ไว้ใช้จริง เพื่อไม่พลาดคลิปอวกาศและวิทยาศาสตร์ที่อธิบายเรื่องยากให้เข้าใจง่ายแบบนี้